สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ ผมพามาเที่ยว ร้านกาแฟอิงสวนนะครับ ก็บรรยากาศสวยดีนะครับ ไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูบรรยากาศครับ ไปกันเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณหน้าร้านกาแฟนะครับ ก็ถ้าเราอยากทานกาแฟก็สั่งได้เลยนะครับ แล้วก็มีพวก ขนมต่างๆครับ มีให้เราเลือกซื้อได้นะครับ ก็จะสั่งกาแฟ เครื่องดื่มอะไรก็ไปนั่งกินในซุ้ม ได้นะครับ คือทางสวนเขาไม่ได้จำกัดเวลานะครับ เราก็ เดินชมบรรยากาศกันนะครับ ก็บรรยากาศก็จะเป็น สระบัวนะครับ แล้วก็มีซุ้มให้นั่ง นั่งชมบรรยากาศอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถซื้อกาแฟมานั่งกินได้นะครับ ก็บรรยากาศ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ สวยสวยงามอยู่ครับ แต่ก็เสียดายนะครับ สระบัวไม่มีดอกบัวเลยนะครับ ถ้ามีน่าจะสวยงามมากกว่านี้นะครับ เราก็เดินชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ แต่สระบัวไม่มีดอกบัวเลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ เอาไปทำก็น่าจะดีนะครับ ถ้าบ้านเราจัดสวนแบบนี้ บรรยากาศคงน่าอยู่ ก็ถือว่าน่าอยู่ น่าอยู่มากครับ ร่มรื่นมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มกลางน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดูนะครับ เสียดายไม่มีดอกบัวนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ กับบรรยากาศที่ผมพาเที่ยววันนี้นะครับ ผมก็ว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับ มันก็เป็นบรรยากาศที่ สวยอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบหรือ ถูกใจนะครับ ก็สามารถแวะมาเที่ยวได้นะครับ อยู่ที่อำเภอบางพลีนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบหรือถูกใจนะครับ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดในคลิปต่อไปนะครับ ก็ ผมก็ขอจบ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ